อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสลามไปยัง พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ ชาวการสอนอิสลามศึกษาแล้วก็ชาวครุศาสตร์อิสลามทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็ มาชาอัลลอฮ์นะคะ อัลฮัมดุลิลละห์มากๆเลยนะคะ ที่สิ่งที่เรารอคอยที่เราต่อสู้กันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ นานมากแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ให้มันมาถึงแล้วนะคะ อัลลอฮ์ได้ประทานสิ่งนั้นมาแล้วนะคะ นั่นก็คือการที่ชาวการสอนอิสลามนะคะ ของเราเนี่ยจะได้สามารถบรรจุเอกอิสลามศึกษาโดยตรงได้แล้วนะคะ เป็นปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากสำหรับการสอบบรรจุครูในครั้งนี้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ที่ได้ตัดสินใจนะคะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าหลังจากที่ได้โพสต์นะคะไปเกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของเราในครั้งนี้นะคะ ที่มี อิสลามศึกษาให้เราบรรจุได้โดยตรงนะคะ ก็มีการแชร์แล้วก็มีพี่น้องเนี่ยสนใจนะคะ ให้ความสนใจกับ เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ inbox กันเข้ามานะคะ ถามเกี่ยวกับหลายๆคำถาม แต่ว่ามีอยู่คำถามหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะคะ ที่ถามกันเข้ามาหลายคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ เกี่ยวกับ คำถามที่ว่านั้นนะคะ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ที่มาพูดเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเป็นผู้รู้อะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่พอรู้บ้างพอพอที่จะ เข้าใจบ้างก็เลยมาคุยให้ฟังนะคะ เพื่อประกอบเพื่อที่จะประกอบในการตัดสินใจของพี่น้องทุกคนในการที่จะสมัครสอบปีนี้นะคะ คำถามคำถามนั้นก็คือว่า เราจะเลือกสอบในสาขาหรือว่าทางใดดีระหว่างสาขาสังคมนะคะ ซึ่งเราใช้สอบมาแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะมันไม่มีสาขาอิสลามศึกษาให้เราสอบโดยตรงนะคะ กับสาขาอิสลามศึกษา เราจะเลือกสอบบรรจุในสาขาไหนดี ในเมื่อว่าเรายังสามารถสอบสังคมก็ได้ และเราสามารถที่จะสอบอิสลามศึกษาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า ทั้งสองสาขาเนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดนะคะที่แตกต่างกันไปอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่สาขาสังคมก่อนเลยนะคะ สาขาสังคมเนี่ยข้อดีก็คือว่า น่าจะมีการน่าจะนะคะน่าจะมีการเปิด ให้สมัครสอบหลายจังหวัดกว่า แล้วก็มีอัตรา แต่ละจังหวัดเนี่ยน่าจะเยอะกว่ากับสาขาอิสลามศึกษานะคะ อ่าก็คือพูดง่ายๆคือคล้ายๆกับว่าความเสี่ยงน้อยกว่าเพราะมีตำแหน่งมีอัตราที่เปิดรับเนี่ยเยอะกว่าแล้วก็หลายจังหวัดกว่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะเปิดรับเยอะกว่าอิสลามศึกษาแต่ว่า ก็มีคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่า บัณฑิตที่สามารถมาสมัครสอบในทางในสาขาสังคมเนี่ย มาจากทั่วประเทศทุกมหาลัยที่เรียนวุฒิครูแล้วเรียนในขอบข่ายของสังคมเนี่ยสามารถมาสมัครได้หมดเลยนะคะเพราะสังคมจริงๆก็คือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องบัณฑิตมาไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือนอนมุสลิมนะคะที่จบมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็มาสมัครเอกสังคมได้จบเศรษฐศาสตร์สมัครเอกสังคมได้จบรัฐศาสตร์ได้จบพุทธศาสนาสมัครได้จบอิสลามสมัครได้ จบภูมิศาสตร์สมัครได้คือหลายเอกมากนะคะเป็นสิบสิบ เอกมากเลยที่จะมาสมัครในสาขาสังคมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งคือเยอะมากทั้งประเทศนะคะอันนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ทุกๆปีก็จะมีคู่แข่งประมาณนี้นะคะ อ่ะและก็อีกอย่างหนึ่งข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของการที่เราการสอนอิสลามศึกษาเนี่ยจะไปสมัครสาขาสังคมก็คือ ในเมื่อเราเนี่ยไม่ใช่เป็นบัณฑิตที่จบสาขาสังคมมาโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปกลับไปที่มหามหาวิทยาลัยต้นสังกัดของเราเพื่อขอใบรับรองหน่วยกิตนะคะใบรับรองหน่วยกิตสังคม ว่าเราเนี่ยได้เรียนวิชานะคะตัวตัววิชาที่เกี่ยวกับสังคมเนี่ยมาแล้วไม่น้อยกว่าสามสิบหน่วยกิตนะคะ ก็ไปขอเช่นว่าเรียนวิชาอะไรมาบ้างชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษกี่หน่วยกิตได้เกรดอะไรอะไรประมาณนี้นะคะรวมแล้วกี่หน่วยกิต แล้วก็ขอลายเซ็นจาก จาก บุคคลสำคัญในคณะก็แล้วแต่นะคะว่าเอกสารนั้นๆจะให้ใครเซ็นอะไรแบบนี้อ่ะเราต้องไปดำเนินการในส่วนนี้อ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของถ้าเราจะสมัครสาขาสังคมศึกษานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราสมัครสาขาสังคมศึกษาเนี่ยแนวการอ่านหนังสือ มันก็จะมีอยู่แล้วเพราะเขาสอบกันมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วใช่ไหมคะว่าเออ ในวิชาเอกส่วนของวิชาเอกสังคมเนี่ยเราสามารถอ่านเกี่ยวกับเนื้อหาประมาณไหนบ้างเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะจะมีสามารถถามคนที่เขาเคยสอนมาแล้วได้นะคะส่วนถ้าเราจะสอบในสาขาเอกอิสลามศึกษา สาขา อิสลามศึกษาโดยตรงเนี่ยนะคะก็ จะมีข้อดีอย่างที่หนึ่งเลยนะคะอันนี้เป็นข้อดีทางใจทางจิตวิญญาณก็คือว่า เหมือนคนที่กำลังพูดเองเนี่ยก็ ตั้งใจจะเรียนครูศาสนา ตอนที่เลือกตอนที่เข้ามหาลัยก็คือตั้งเอกการสอนอิสลามศึกษาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าชอบที่จะเรียนศาสนาแล้วก็จบมาเป็นครูสอนศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้สอบในสาขาที่เราตั้งใจเรียนมาแล้วก็จบมาเนี่ยตั้งห้าปีเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์กับเป้าหมายที่เราได้วางไว้ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวการสอนนะคะอิสลาม ก็หวังจะจบมาสอนศาสนานะคะถึงแม้จะอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะหวังจะจบมา แล้วก็สอนสิ่งที่เราเรียนมานะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือข้อดีข้อแรกคือตอบโจทย์ตอบเป้าหมายชีวิตของเราตอบโจทย์ด้านจิตวิญญาณของเรานะคะอย่างที่สองก็คือแม้ว่าจะเปิดในอัตราที่น้อยกว่าอันนี้เป็นการคาดคะเนนะคะเพราะว่ายังไม่เคยเปิดปีอื่นก็เลยคาดคะเนไว้ก่อนว่าอาจจะเปิดในอัตราที่น้อยกว่าเพราะว่ากลุ่มของผู้เรียนหรือว่าโรงเรียนที่มีมุสลิมเนี่ยก็เป็นส่วนน้อยนะคะในประเทศทีนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเปิด จำนวนจังหวัดน้อยกว่าหรือจำนวนอัตราน้อยกว่าแต่ว่าคู่แข่งก็จะน้อยด้วยนะคะเพราะว่า อิสลามศึกษาเนี่ย สายอิสลามศึกษาเนี่ยมีพี่น้องจบมาหลายๆเอกก็จริงแต่ในการจะบรรจุครูเนี่ย สามารถที่จะสมัครได้เฉพาะคนที่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะเฉพาะคนที่เรียนสายครูอิสลามศึกษามาเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมีแค่สามมหาลัยที่ มีพี่น้องเรียนในลักษณะนี้นะคะซึ่งอีกสองมหาลัยนะคะเขาก็ยังมีไม่กี่รุ่นนะคะมีมอปัตตานีที่ว่ามีหลายรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คู่แข่งก็จะน้อยน้อยกว่า มากนะคะคู่แข่งเนี่ยจะน้อยกว่าที่เราจะสอบสังคมเนี่ยมากนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็ไม่ต้องไปทำใบรับรองหน่วยกิตนะคะไม่ต้องไปทำใบรับรองหน่วยกิตนะคะอันนี้แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าเนื้อหาของวิชาเอกบางทีเราก็อาจจะไม่มีแนวอ่ะว่า เพิ่งเปิดปีแรกเนี่ยแล้วจะเนื้อหาในการจะอ่านสอบวิชาเอกเนี่ยจะประมาณไหนถ้าเป็นเนื้อหาประมาณข้อสอบ ไอ เน็ต เนี่ยก็หนักพอสมควรอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเอกที่เราเรียนมาโดยตรงแต่ถ้าเป็นแนวแนวข้อสอบแบบข้อสอบ ไอ เน็ต เนี่ยก็หนักพอสมควรอยู่ยังไงถ้า พี่น้องคนไหนสนใจจะสมัครสอบบรรจุเอกอิสลามศึกษาเนี่ยก็ ดูดูไว้บ้างก็ได้นะคะอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทราบนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอาจจะเอามาจากนั้นนะคะหรือไม่ก็ อาจจะเอามาจากส่วนอื่น แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะเอามาจาก ไอเน็ต ที่สั่ง อ่า ที่ ที่แนะนำให้ดูจาก ไอเน็ต เพราะว่า มันค่อนข้างจะเนื้อหาลึกพอสมควรนะคะ ข้อสอบ ไอเน็ต เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนก็อาจจะทำข้อสอบได้ยากนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะตัดสินใจว่าจะสอบสาขาไหนกันแน่เนี่ย ก็ต้องรอให้แต่ละกสจเนี่ยประกาศออกมาก่อนว่า สังคมนะเปิดสอบ มีจังหวัดไหนบ้างที่เปิดสอบ เปิดสอบในกี่อัตราบ้าง อิสลามศึกษาเปิดจังหวัดไหนบ้างกี่อัตราแบบเนี้ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ก็เตรียมตัวไปให้ดีๆนะคะก่อน เพราะยังมีอีกหลายเนื้อหาที่เราสามารถเตรียมตัวได้นะคะ คณิตอังกฤษภาษาไทย กฎหมาย แล้วก็วิชาชีพต่างๆที่เราเตรียมตัวได้นะคะ ไว้ก่อน ก่อนที่จะรู้ว่าเออเราจะสมัคร สังคมดีหรือว่าอิสลามศึกษาดีนะคะ ไม่ใช่รอให้รู้ก่อนว่าเขาเปิดอะไรเท่าไหร่แล้วค่อยมาเตรียมตัวไม่ทันแล้วนะคะ แต่เราจะสามารถทราบได้ก็คือภายในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็พูดมายาวมากและกะว่าจะทำสั้นๆ แต่ก็ยาวจนได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เตรียมตัวจะสอบบรรจุในปีนี้ ไม่ว่าจะตัดสินใจไป ในทางสาขาไหนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าเขาประกาศเสร็จแล้ว วันที่ เก้า กรกฎาคมอะไรเสร็จแล้ว ยังตัดสินใจไม่ได้ อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญ อาวุธสำคัญที่เรายังมีอยู่ก็คืออิสติกอรอนะคะ ให้ให้อิสติกอรอเป็น วิธีนะคะ ที่จะช่วยในการตัดสินใจของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือเตรียมตัวทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนนะคะ หรืออ่านเยอะๆ มีโอกาสก็ลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดนะคะ ในยามค่ำคืน เพื่อขอต่ออัลเลาะห์ในยามที่จิตใจของเราเนี่ยสงบนะคะ แล้วก็ขอดุอาเยอะๆ ตะวะกันกับสิ่งที่พระองค์จะกำหนดจะมอบให้กับเรานะคะ กับบททดสอบนะคะ ความสำเร็จก็เป็นบททดสอบ ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ก็เป็นบททดสอบนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆกับภารกิจสำคัญของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งในการสอบบรรจุปี หกสาม ในครั้งนี้นะคะ ถ้าสิ่งที่พูดมาไม่เหมาะสมหรือว่าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอมาอาฟขออภัยพี่น้องทุกๆคนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์